โอ้ย นะ ลมหนาวค่ะ พัดพาหิมะอ่ะเด้อ ไปเล่นกับน้องไปลูกไปไปเล่นจากน้องเอ้ยไปเล่นกับน้องเด้อเออเล่นกับน้อง อืม ต้นไม้ต้นไม้เสียว หนาวไหม หนาวไหมครับเออพี่เจ๊กเอ้ย เจ๊กเอ้ยเจ๊กหนาวไหม เออ หนาวหลากหลากเฮ้ยหิมะเนี่ย เอาเอาเอา เอา ไปไปเล่นกับน้องเด้อไปเล่นกับน้องเด้อ <laughs> อ๋ออย่าทำแม่อย่าทำแม่ไม่เอาแม่เจ็บบ่ได้เด้พี่น้อง ถ้าเราปิดจมูกหน่อยเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเลย แต่งตัวแปลกๆนี่ไม่ได้แล้วมึงอย่าทำแม่ไอ้แจ๊ค อย่าเล่นแม่หนาวแม่เล่นหนูหนูไม่ได้หรอกลูก หนาวมากเล่นเล่นไม่ได้ ไม่ได้แม่หนาวไอ้แจ๊ค สิดึงเสียแม่ออกแม่ก็หนาวตายห่าเลยเนาะ แม่ก็หนาวตายสิเพราะไม่มีแม่นะ มีแม่นะไม่มีแม่นะหนาว แจ๊คเนี่ย ให้ท่านผู้ชมดูสิมันดื้อขนาดไหนเอาหน้าให้ผู้ชมดู เอาหน้าให้ท่านผู้ชมดูสิ เด็กมันดื้อเนี่ยฮะเอาหน้าให้ท่านผู้ชมดูสิ โอ้ขี่ม้า <laughs> ดากเหม็นเอ้ย อันขี้เล่นไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวนั้นได้เท่าไหร่นั่นนะไอ้พี่เขาน่ะ พี่ตัวเขาพี่ตัวน้อยๆ ปีที่แล้วนี่ตัวเท่ากับเปียกเดียวเนี่ย แจ๊กน่ะ ปีนี้เป็นหนุ่มแล้วไอ้ ไอ้ดูดิ ย่อใส่แล้วสิโดดใส่อายได้วันสิโดดใส่อายนั่นไว้แล้วนะ <laughs> เล่นแรงนะลูกนะพี่เจ็บนะลูกนะพี่ตัวน้อย พี่ตัวน้อยหนึ่ง ไอ้จะโอ้พี่เป็นพิเศษเพราะว่าพี่เขาตัวน้อย ไอ้น้องน่ะตัวใหญ่เลยน้อง น้องเอ้ยน้อง เวลาเราเรียกเขาเราเรียกน้องเขารู้เรื่องนะพี่น้องเอิญเอิญภาษาไทยเรียกภาษาไทยนี่เนี่ยอาจจะเรียกน้องพี่เขาก็จะรู้เลยว่าเราเรียกเขาเราเรียกพี่เนาะ น้องเอ้ยน้องพี่เอ้ยพี่โอ้ย พี่ พี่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 น้อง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  อุ้ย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  พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะในป่าล่มวือวือ พูดถึงว่าถ้ามันตัดต้นไม้ตอนนี้นี่ดีได้เนาะแต่ว่ามันตัดมันตัดบ่เข้าเพราะว่ามันเนื้อมันแน่น เนื้อมันแน่นนะหน้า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 หิมะในหน้าหนาวเนื้อเนื้อต้นไม้มันก็แน่นเนาะพี่น้องแต่ถ้าเป็นหน้าฝนหรือว่าหน้าที่มีแบบอากาศปกตินะเนื้อมันก็จะตัดง่ายแต่ตอนนี้มันตัดบ่ได้เอาให้ตัดดอกพี่น้อง <laughs> ตัดสิตัดก็ต้องตัดก่อนหิมะนะพี่น้อง แต่พูดถึงว่าสำหรับสันนะสันว่ามันบ่มีใบมันก็เป็นตาตัดดีเนาะ เอ้าเอ้ามันหยังล่ะบาแล่นสวดปะนี่เอ้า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  โอ้ยเก่งทั้งสองคนเลยเก่งทั้งสองตัวเลยลูก เด็กดีทั้งสองคนเลย เป็นมันล่มค่ะ มาเล่นเล่นให้สะใจก่อนเดี๋ยวจะพาเข้าบ้านแล้ว พาเข้าบ้านแล้วเร็วๆ อืมอืมแต่เล่นแล้วนะมันเจ็บ เจ็บมากเล่น <laughs> ถ้าพี่มาเล่นด้วยมันก็จะมาเล่นหันมาเล่นกับแม่น่ะ แม่ <laughs> ก็ไม่เอาด้วยสิแม่หนาวล่ะ เออแม่แม่ไม่ใช่หมานะโว้ยแม่ไม่ใช่หมานะโว้ยแม่ก็หนาวตัว นึกว่าพวกเดียวกันใช่ไหม เออเราเข้าบ้านกันก่อนนะลูกเนาะมันหนาวมากเลย อืม หนาวมาก หนาวมาก กิ้งกิ้งให้มันมีดูก่อนกิ้งให้แม่ดูก่อนได้ไหม เร็วกิ้งให้มาก่อนถ้ามาคนเดียวเดี๋ยวนะเมื่อคืนในตีไหนนะโอ้กิ้งเดียวโว้ยไอ้กิ้งเดียวโว้ยโอ้ โอ้ยหมวกดูสิดูหมวกมันที่ไหนมีแต่หิมะเลยนะ มันมักย่องอยู่แล้วว่าแก้ไหนวะดู อ้าว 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 อ้าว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 